นี่ครับผมสี่แต้มครับ เป็นฝูงเลยครับผม สวัสดีครับผม เจอกันได้ผมกับ Big เอ็ม ซี ครับผม หลังเลิกงานครับผม มาเลาะ หาปูหาป่าเหมือนเดิมครับผม หมายก็เป็นแบบนี้แล้วครับผม คลองน้ำใหญ่ จอเบื้องป่าครับผมที่มีป่าให้ยิงหรือเปล่าครับผม เห็นตัวแล้วครับผม ถูกบ่ถูกอยู่ครับผม ถูกอยู่ถูกอยู่ครับ ปลาใหญ่อยู่ครับผม อยู่ให้บูบู ลากไปแล้วครับ เห็นเยอะนะครับผม ปลาใหญ่อยู่ครับ โอ้ ลอยมันลอยเข้ามาเล่นนะไปไกลเลย อู้ เห็นมัน ตอดพงหญ้าอยู่ครับ อู้ ตัวใหญ่อยู่ครับผม น่าจะเป็นปลากระบอกใหญ่ครับ ถูกอยู่ครับผม เห็นอยู่นะครับผม ขึ้นฝั่งแล้วครับผม ปลากระบอกใหญ่ครับผม เงียบเอาละครับผมขึ้นแล้วครับผมโอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับผมนี่ กระบอกใหญ่ครับผม อู้ไซส์ใหญ่ครับ หมานๆครับผม อู้ เมไข่ครับผม ใส่ทะลุเลย อยู่อยู่ครับผมอืม ตอนแรกกัน มองเห็นอยู่บนสะพานแล้วครับผม นี่ครับผม เงี่ยงพับครับผม เงี่ยงพับทำงานแล้วครับผม ผมใช้แต่เงี่ยงพับครับยิงแน่นอนว่ากันครับผม หมายก็จะประมาณนี้ครับผมเพิ่นเบิก คลองใหม่ครับผม ไปครับไปลุ้นกันอีกรอบครับผม จะมีแต้มสองหรือบ่ครับผม แต้มแรกมาแล้วครับผม ปลากระบอกครับผม มาลุ้นกันอีกครับผม ว่าจะมีแต้มสองหรือบ่ แต่มองมาจากข้างบนสะพานนี้ ตัวใหญ่ๆครับผมเป็นฝูงอยู่ ตัวที่ยิงถูกเมื่อกี้นี้มันแยกจากฝูงครับผม อ่าครับ เห็นตัวแล้วครับผม อืม ถูกเลยครับผมน่าจะถึก จุด ทะลุเลยครับผม อืมปลาในครับผม ตัวนี้ปลาในครับผม อืมบดินเลยครับผมตัวนี้ อยู่เลยครับ มาแล้วครับผมเต็มสองครับผม โอ้ สายอยู่ง่ายอยู่ครับผมเกือบโลครับผมตัวนี้ เรียบร้อยครับผม เต็มสองมาแล้ว ทะลุเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวหมุนเอาครับผม โบอยากปลดครับ เรียบร้อยครับผมปลดเรียบร้อยครับผมปลาในครับผม อู้ปลาไหลอยู่ครับ มันขึ้นมาอยู่ข้างทางครับผม มันขึ้นอยู่มาข้างริมน้ำครับ ได้อยู่ครับผม แต้มสองครับ เอาเดี๋ยวไปขังก่อนครับผม เจอตัวแล้วครับผม เห็นไหมครับ ใน ป่าหญ้าครับผม ค่อยไปครับผม ถูกไหมบ่ ถูกอยู่ครับผม อู้ป่าในครับผม ถึกจุด ตายตลอดครับ ป่าในอีกแล้ว ดินบ่อยแห้งครับผม แต้มสามมาอีกแล้วครับผมโอ้มาในลี ตัวใหญ่เรื่อยๆครับ ไซโลไปครับ โอ้ยังพับทำงานอีกแล้วครับผมมือนี่ มันมาเลยครับผม ปลาในไซโลครับผมมือนี้โอ้ นิ่งเลยครับผม มันๆครับ เข้าจุดนี้แล้วครับผม ไปเดี๋ยวไปขังไว้ก่อนครับผม มันขึ้นมา เล่นน้ำครับผมมันขึ้นมากินตะไคร่น้ำครับ ปลาในแต้มสองครับผม มันมาอีกแล้ววันนี้สามตัวแล้วครับผม ยิงสามครั้งสามตัวครับ ล็อกผมยังใส่ล็อก เมื่อปีที่แล้วแบบล็อกรุ่นเก้าครับผม อาร์ เอ สองห้าครับผม ล็อกใหม่ยังไม่ได้ออกมาใส่ครับผม ของส่งบ่ครับ บ่ถูกครับผม ไกลเกินไปครับ เจอตัวแล้วครับ ถูกไหมบ่ถูกอยู่ครับผม โอ้ ปากกระบอกครับผม ถูกครับ ยืนจับต้องโดนครับผม โอ้ลากแหงเถอะ ลอยมาครับผมโอ้ โดนแล้วครับผมโอ้ ดวงอาทิตย์ครับผม ไม่รู้เห็นหรือบ่ครับผม ปลากระบอกครับผม ใหญ่ใหญ่อยู่ครับ อืม สูสีนะครับผมกับแต้มแรกครับผม ออกมาจากป่านี่พอดีครับ ก็เลยยืนจอบอยู่ ใส่เต็มที่เลยครับผม ทะลุเลยครับผม มันๆครับผมมือนี่ สี่แต้ม ขึ้นฟังแล้ว แต้มสีมาแล้วครับผม ยังบ่เห็นตัวครับ ถูกให้บ่ บ่ถูกครับผม อืม เอาครับผม เจอห้าตัวครับผม ยิงถูกสี่ครับผมตัวที่ห้าบ่ถูกซ้ำ ตัวที่ห้าพาดครับผม นี่มาเจอน้องคนไทยครับผม คนอยู่โรงงานเพิ่น ออกมา ดูยิงปลาครับผม ปูน สองคนพระจะสั้นได้เลยครับผม มานครับสี่แต้ม ทักทายหน่อยทักทายหน่อย ทักทายกล้องหน่อย จะปิดคลิปแล้วผม นี่เจอน้องคนไทยครับผม มาดูยิงป่าครับ เพิ่นเห็นป่าผม ขังไว้ครับผมเพิ่นว่าให้เป็นยิงครับผม <laughs> เอาครับผม พอแล้วผมมืดแล้ว ฮ้อนแล้วครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมที่แวะเข้ามารับชมครับผม อี พี นี้ก็ซี่ตัวครับผมเดี๋ยวไปให้เบิ่งตัวปลาครับก่อนกลับครับผม บายบายครับผม เป็นฝูงเลยครับผม เอาขึ้นก่อนครับ สีแต้มใหญ่ครับผมโอ้ยนัก ตัวใหญ่ๆครับผม ปลาในปลากระบอกครับผมสีแต้มใหญ่ครับผมเอาครับผมลาแล้วครับผม